นะครับ body โครงสร้างเนี่ย เดิมแน่นอน เดิมแน่นอน แล้วก็ใช้ไม่เยอะ นะครับใช้ไม่เยอะเพราะว่าคันนี้วิ่งอยู่180,000 190,000รถกับรถผ่านไปสัก 20 ปี <laughs> ถือว่า วิ่งปีละไม่ถึงหมื่นกิโล สาเหตุที่เขาออกแบบมาทรงนี้ หมายความว่านะครับในกลุ่มบริษัทของ ที่ทำรถ Audi เนี่ยคือเขาเป็นเจ้าของโฟกนะครับ โฟกสวาเกนเนี่ยนะครับฉะนั้นแล้วทรงรถสปอร์ตที่ Audi ออกมาก็พัฒนาต่อยอดแบบมาจาก โฟกสวาเกน สังเกตรูปทรงจะประมาณนี้เลย ก็จะเหมือนกับโฟกสวาเกนหมายความว่าเป็น ดีไซน์ที่ ออกแบบง่ายไร้กาลเวลา หมายความว่ารถมันทันสมัยอยู่ตลอดเวลา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ อุบลราชธานีเหมือนเดิม วันนี้เรา มาชมนะครับมาชมรถแปลกๆรถสวยๆย้อนยุคกันไปหน่อยนะครับสปอร์ตรถสปอร์ตคูเป้ ย้อนยุคกันไปเมื่อสักประมาณ2 ทศวรรษที่แล้วนะครับที่เป็นที่ โด่งดังฮือฮาแต่วันนี้เรามี มือสองมาจำหน่ายที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เรียบร้อยแล้ววันนี้ผมอยู่กับ Audi TT เรียกได้ว่าเป็นรุ่น Mark 1 ก็แล้วกันนะครับ Mark 1 MK1 นะครับ ก็เก็บงานนะครับเก็บงานสียางเยิงนะครับเครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมใช้
Okay.
ในราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทยที่ ลงขาย Audi อยู่ 599,000 บาทเท่านั้น
599,000 บาท เท่านั้น
นะครับฟังไม่ผิดนะครับนะ เล่มพร้อมโอนทุกอย่างภาษีพรบมีครบหมด นะครับรถถูกต้องทุกอย่างพร้อมซื้อพร้อมขายพร้อมจบพร้อมโอนผมก็เลยจะมาเล่าให้กับ คุณผู้ชมฟังหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นรถอย่าง Audi เองเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีมารีวิวเท่าไหร่นานๆสักทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถเนี่ยเราก็จะชอบฟังกันอยู่แล้วนะครับซึ่ง Audi เนี่ยผมก็ฟังตำนานเข้ามานานมากแล้วนะครับตั้งแต่นู้นเลยตั้งแต่สมัย ที่ไปที่มาของสี่ห่วงอ่ะเมื่อก่อน ดูสารคดีเกี่ยวกับพวกลัมโบพวก เฟอร์รารี่แล้วก็อย่างตัว Audi เนี่ยก็ สี่ห่วงก็คือเป็นการร่วมกันของ4บริษัทเพื่อร่วมทุนกันรอดวิกฤตเศรษฐกิจอะไรประมาณนั้นแหละนะครับที่ไปที่มาแล้วก็ TT ก็เป็น ตัวย่อนะครับตัวชื่อย่อนะครับเทคโนโลยีและก็ tradition ก็คือเทคโนโลยีกับวัฒนธรรมธรรมเนียมประมาณนั้นนะครับนะมาดูกันหน่อยวันนี้ผมอยู่กับตัว
Okay.
เครื่อง 1.8 นะครับ TT 1.8 เกียร์ออโต้นะครับ 1.8 เกียร์ออโต้เพราะว่าก็จะมีเกียร์ manual ด้วยแล้วก็เป็นตัวที่เป็นตัวเครื่อง 2.0 ด้วยนะครับแต่ตัวนี้คือเป็นรถสปอร์ตคูเป้ที่ พอดีพอใช้ สมัยเมื่อสัก 20 ปีที่แล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ 6 speed ม้า 180 ตัวนี่ถือว่า ล้ำมากๆในยุคนั้นนะครับล้ำมากๆในยุคนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ สี เก็บงานมาแล้วริ้วรอยไม่มีนะครับ เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ ก็จะเป็นเครื่อง เบนซินเทอร์โบ นะครับ 1.8 นะครับ 1,781 ซีซี 180 ม้า ก็สังเกตว่ารถกลุ่มนี้เองเนี่ยนะครับ เป็นรถที่อย่าบอกว่าไง ไม่ใช่รถที่ใช้ประจำเป็นรถคันหลายๆคันของบ้านนะครับ ฉะนั้นแล้วสภาพไม่ว่าเป็นพวกเครื่องยนต์นะครับ body โครงสร้างเนี่ย เดิมแน่นอน เดิมแน่นอน แล้วก็ใช้ไม่เยอะ นะครับ ใช้ไม่เยอะเพราะว่าคันนี้วิ่งอยู่180,000 190,000รถกับรถผ่านไปสัก 20 ปี <laughs> ถือว่า วิ่งปีละไม่ถึง10,000กิโล นะครับ เหมือนที่ผมบอกคือมันไม่ใช่รถแบบวิ่งสามัญทั่วไปนะครับ อาจจะเป็นรถสปอร์ตที่นะครับคนมีตังค์ชื่นชอบในสมัยนั้นประมาณนั้นนะครับ และตอนนี้มาเป็นราคาที่เราเข้าถึงจับต้องได้ เพราะว่าหลายคนเป็นห่วงว่า อารมณ์อะไรมีไหมทุกวันนี้เป็นอะไรเทียบนะครับ อาจจะไม่ใช่อะไรแท้เบิกมาจากเยอรมันก็คงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าตัวนี้เป็นรถสัญชาติเยอรมัน นะครับ สัญชาติเยอรมัน ก็มาประกอบที่ไทย ก็เป็นที่ขายดิบขายดี เพราะว่าตัวนี้มี Mark 1 Mark 2 แล้วก็ Final Final ก็คือ MK MK3 หรือ MK3 เนี่ย ปิดไปแล้วนะครับ กลายเป็น rare item ไปแล้วสำหรับ Audi TT เป็นรุ่นเป็นรถหายากไปแล้ว เพราะว่าไม่มีจำหน่าย นะครับ ไม่มีจำหน่ายยกเลิกลายผลิตไปแล้ว เพราะว่าประเทศไทยได้โควต้ามารู้สึก Mark 3 ได้มา 200 คันหมดไปแล้วนะครับ หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเราอยู่กับ Mark 1 นี่แหละ เท่ๆเก๋ๆแบบนี้ นี่ทรงผมไม่ได้รูปทรงนะครับ ผมไม่ได้รูปทรง สาเหตุที่เขาออกแบบมาทรงนี้ หมายความว่านะครับ ในกลุ่มบริษัทของ ที่ทำรถ Audi เนี่ย คือเขาเป็นเจ้าของโฟกนะครับ โฟกสวาเกนนี่แหละนะครับฉะนั้นแล้วทรงรถสปอร์ตที่ Audi ออกมาก็พัฒนาต่อยอดแบบมาจาก โฟกสวาเกน สังเกตรูปทรงจะประมาณนี้เลย ก็จะเหมือนกับโฟกสวาเกนหมายความว่าเป็น ดีไซน์ที่ ออกแบบง่ายไร้กาลเวลา หมายความว่ารถมันทันสมัยอยู่ตลอดเวลา นี่คือ story เรื่องการออกแบบหลายคนจะเห็นทรง นะครับ ก็เหมือนกับรถเต่าเลยพูดง่ายๆเหมือนรถเต่า2ประตู ทรงประมาณนั้น ทรงประมาณนั้นนะครับเนี่ย ก็จะเป็น ทรงรถสปอร์ต ภายในเนี่ยก็จะเหมือนกับรถแข่งที่ย้อนยุคไป เพราะว่าด้วยต้นกำเนิดของ Audi เนี่ยบริษัทแม่เขาคือเขาทำรถแข่ง แล้วจะเป็นรถทรงสปอร์ตคลาสสิกและก็เหมือนกับรถแข่ง ที่ย้อนยุคไปนะตอนนั้นนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกๆที่เป็นต้นกำเนิดของ รถคูเป้ ที่เป็นประตูหล่น นะครับประตูหล่นนะครับลดแรงกดดัน เวลาเปิด ลดแรงกดอากาศเวลาเปิดปิดประตูนะครับ นี่ ก็จะเป็นทรงนี้ ถามว่าตัวนี้มีเบาะสี่ที่นั่งจริงไหมถามว่าก็มีจริงแต่ว่าไอ้นั่งได้ แบบน่าจะ คนตัวเล็กๆหรือไม่ก็เด็กๆอ่ะพอได้นะครับตัวใหญ่ๆนี่ก็น่าจะไม่ได้นะครับผมลองนั่งแล้วเรียบร้อยดีนะครับ นี่ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ เป็นเบาะทรงเหมือนรถแข่งเหมือนที่ผมบอกกระชับหลัง คลิกดาวทีรู้เรื่องนะครับ นะหลังติดเบาะ แล้วก็ตัว Mark One ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ คือเตี้ยๆหน่อยนะครับเตี้ยๆหน่อย headroom ก็จะไม่ได้สูงมากนะครับถ้าใครสูงสักประมาณ1.80 เมตรนี่ก็ น่าจะหมดสิทธิ์ <laughs> หัวชนนะครับ 599,000 บาทนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ TT คันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ นี่ครับสตาร์ทเครื่องยนต์นิ่มๆนะครับนิ่มๆหน้าปงหน้าปัดเดินมงเดินไม้นะครับนะ สมบูรณ์นะไม่มีไฟชงไฟโชว์อะไรเนี่ยวันนี้ผมบอกไป รถผ่านไป2ทศวรรษไม่อยู่ 190,000วิ่งไม่ถึงปีละ10,000 โล สังเกตว่ารูปแบบการ ออกแบบเหมือนที่ผมบอกคือลักษณะปุ่มกดพวกไอคอนต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงช่องของช่องแอร์เนี่ยจะเหมือนกับ รถแข่ง นะครับปุ่มเหมือนรถแข่งเลย นี่คือลักษณะภายใน ของ TT คันนี้ นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ ก็จะมีตัวเกียร์ออโต้และก็ตัว manual นะครับแต่เกียร์ออโต้ก็จะมีโหมด manual ได้นะครับโหมด manual ได้คือปรับมาฝั่งขวา นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีช่องแอร์อยู่4ช่องนะครับตัว Mark II ก็จะเป็น5ช่องตรงกลางจะมี3แต่ดีไซน์ใกล้เคียงกันนะครับดีไซน์ใกล้เคียงกัน นะครับส่วนใหญ่หน้าปงหน้าปัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอนาล็อกทั้งหมดแต่ว่านำมาเข้าไทยเนี่ยนะครับจะต้องดูที่นะครับเนี่ย นะครับความเร็วเห็นไหมจริงๆถามว่าวิ่งถึงไหมอาจจะไม่ถึงนะครับถ้าไม่ได้จูนถ้าไม่ได้มีการปรับแต่ง นะครับแต่ว่ารถตัวนี้มันเป็นรถคลาสสิกแล้วคงไม่เอาไปเหยียบแรงขนาดนั้น <laughs> หน้าปัด Mark อะไรเคมไว้ตั้ง260ดีนะ ถ้าไม่จูนก็ไม่น่านะครับไม่น่าแล้วก็ เมื่อมันที่ผมบอกเลย พวกมือเปิดพวกวัสดุภายในรวมถึงช่องเก็บของพวกนี้เหมือนกับ Beetle ที่ผมขายเลยเหมือนกันแบบ เกือบจะเด๊ะๆนะครับนี่คือดีไซน์ของ TT คันนี้ นะครับเป็นรถที่ พร้อมขับพร้อมใช้นะพร้อมขับพร้อมใช้นะครับสีภายนอกเก็บมาดีนะครับภายในก็เก็บมาเรียบร้อยตัวปีกเบาะนะครับนะ ช่วงลงช่วงล่างของลงของเหลวคือซื้อไปบางคนตกใจขับได้หรือเปล่าราคาถูกขนาดนี้ขับได้นะครับขับได้เลยนะครับเติมน้ำมันขับได้ทันทีนะครับเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอย่างตัว อย่างตัวที่เป็น พวกรถยนต์เก่าๆคลาสสิกเนี่ยถ้าให้แนะนำเติมน้ำมันอย่างเดียวเนี่ยผมแนะนำเติม 95 นะครับเติมน้ำมันค่าที่มันค่าออกเทนสูงๆ ต่ำกว่านี้ไม่แนะนำดีกว่า นะครับถ้ากันก็เป็นเบนซินล้วนไปเลยต่ำสุดก็คือแก๊สโซฮอล์95 อันนี้แนะนำเลยนะครับสำหรับรถที่เป็นรถยนต์ รุ่นเก่าๆนะครับรุ่นเก่าๆอย่างตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ถือว่าแนะนำกันเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากตัวสเปครถ
Okay.
นะครับนอกจากตัวสเปครถแต่ชอบอย่างหนึ่ง คือมันเป็นรถทรง2ประตูก็จริง ทรง2ประตูก็จริงดูอาจจะดูข้างในอาจจะดูแคบๆนะแต่พื้นที่เก็บของ นะครับพื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยผมมองว่า โอ้ จริงๆน่าจะแบ่งมาข้างหลังนะครับแบ่งมาข้างหลังประมาณนั้น นะ ดู <laughs> ใหญ่อลังการมากนะครับใส่กระเป๋าเดินทางได้สบายๆเลยนะครับที่น่าจะเผื่อพื้นที่ไหมคนนั่งด้านหลังบางนิดนึงแต่ว่าพื้นที่ช่องเก็บสัมภาระ นะครับ ด้านหลังนี่กว้างมากนะครับมียางอะไหล่ตรงนี้ ครับพื้นที่เก็บยางอะไหล่ body โครงสร้าง ลายน้ำเม็ดองเม็ดอาร์คแน่นอนรถกลุ่มนี้เดิมอยู่แล้วนะครับเดิมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสีบางทีผมมีเก็บให้ใหม่เพราะว่าด้วยอายุรถ นะครับ ด้วยอายุรถ20 ปี นะใครสนใจอยากจะได้ตัว rare item อย่าง Mark 1ไปสะสมนะครับก็ฝากนะครับ4ห่วง TT นะครับ Audi TT 1.8 เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ 599,000 บาทไม่แพงกับรถที่ นะครับคันนี้รู้ประวัติชัดเจน นะครับรู้ประวัติชัดเจนว่าใครเป็นเจ้าของซื้อมาจากไหนแต่บางทีมันพูดออกสื่อไม่ได้แต่สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์ นะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์นะครับเดี๋ยว PDPA จะเล่นงานผมจะเอา นะครับ <laughs> เดี๋ยวโดนแบนออกจากสื่อนะครับนี่คือทรงรูปแบบรูปลักษณ์ดีไซน์ กับรถสปอร์ตถือว่าใช้คำว่า ย้อนยุคแล้วแหละเพราะว่าตัวนี้ลายผลิตเข้ามาจบอยู่ที่ราวๆประมาณสัก30 ปีพอดีนะครับก็คือสิ้นสุดในปีเรานี่แหละหมดแล้วนะครับนะ MK1 MK2 MK3 หมดไปแล้วก็ฝาก คูเป้ rare item อีกหนึ่งคัน ที่มงคลคาเรามี จำหน่ายมีขาย นะครับ Audi TT คันนี้ นะสนใจสายตรงหาส.ศักดาได้ที่ 084 036 9999 นะครับ 084 036 9999 และ สนใจมาลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับรถตอนนี้เริ่มมีรถเก่ารถคลาสสิกมาขายแจมๆกับรถออฟโรดแล้วบ้างนะครับมีแจมๆกันเข้ามาช่วงนี้นะครับเพราะว่าก็ต้องขอบคุณผู้ติดตามนะครับผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเราก็จะมีสินค้า แนะนำเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับเพิ่มความหลากหลายในการที่จะรีวิวรถขายรถนะครับฝากอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับ Audi TT 1.8 เกียร์ออโต้ 599,000 บาทคันนี้สวัสดีครับ